ครูตรีภพเหมวิไลนะครับหรือครูบอยนะครับ สอนวิชาว่ายน้ำระดับชั้นอนุบาลนะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับ ที่นักเรียนได้ลอยตัวแนวดิ่งนะครับ ใช้แบบเตะขาแบบฟรีสไตล์นะครับ เดี๋ยวครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวครูจะมาสอนลอยตัวแนวดิ่งในท่าแบบถีบในน้ำครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับท่าพยุงตัวในน้ำนะครับ โดยใช้แขนนะครับ ท่าที่2ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่าแรกครูได้สอนมาแล้วนะครับทบทวนนะครับ ที่ใช้มือวนอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับพยุงตัวแบบนี้นะครับท่าที่2ครับวันนี้ที่ครูจะบอกง่ายกว่าท่าเดิมอีกครับท่านี้ ก็คือท่านี่ครับ ดันไปอย่างนี้นะครับ ดันออกไปอย่างนี้นี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ พอหลังจากที่นักเรียนนะครับ ใช้มือได้แล้วใช้ขาได้แล้วคราวนี้เราก็มารวมกันครับ สมมติถ้านักเรียนอยากจะพยุงตัวในท่าฟรีสไตล์นักเรียนก็อย่างนี้นะครับ เห็นไหมท่าฟรีสไตล์เห็นไหมอย่างนี้เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะลอยตัวในน้ำได้นะครับทำไว้นะครับเห็นไหมครับ ต่อไปนะครับ สมมติถ้ามารวมกับท่าถีบในน้ำก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่เป็นอย่างนี้เลยเห็นไหม2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วถ้ามารวมกับการที่ทั้งขาวนในน้ำมือวนในน้ำก็จะเป็นอย่างนี้ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับให้เรียนทำแบบนี้นะครับ เรียนทำทีละอย่างก็ได้นะครับทำให้คล่องครับเรียนก็จะสามารถลอยตัวในน้ำได้ครับ
ถีบซ้ายถีบขวา ถีบซ้าย ถีบขวา ถีบซ้าย ถีบขวา ถีบซ้าย ถีบขวา การถีบคือต้องใช้ฝ่าเท้าเป็นตัวถีบ ขอโทษนะครับ ยกเท้าหน่อย ใช้ฝ่าเท้า ถีบ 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 และอีกนิดนึงนะครับ การถีบขาเนี่ยที่เมื่อกี้สอนว่าถีบซ้าย ถีบขวานะครับ แต่ถ้าใครว่ายท่ากบเป็น คุณจะถีบเหมือนขากบก็ได้ ถีบออกพร้อมกันสองข้าง ถีบพร้อมกันสองข้าง ถีบพร้อมกันสองข้างแล้วก็รวบ ถีบพร้อมกันสองข้างแล้วก็รวบ นะครับ อันดับที่2คือการถีบขานะครับ และอันดับที่3คือการวนขานะดูขาผมนะ ถ้าเป็นขาขวา วนไปทางขวา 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 ถ้าเป็นขาซ้าย วนไปทางซ้าย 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 นะครับแต่ต้องวนพร้อมกันนะวนพร้อมกันผมวนตรงนี้ไม่ได้ <laughs> ผมวนตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในน้ำไงมันวนไม่ได้เข้าใจไหมทบทวนนะครับวิธีที่1เตะขาวิธีที่2ถีบขาวิธีที่3วนขาโอ้โหเทคนิค3เทคนิคนี้ สุดๆเลยผมจะบอกให้ไม่เคยมีใครสอนมาก่อนและต่อมามือ ขาแล้วต้องมือได้นะครับแต่บางคนทำขาอย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าคุณมีมือมาช่วยด้วยเนี่ยจะลอยได้ดีกว่าเดิมนะครับมือยังไงมือคือ แบออกแบบนี้ใช้ฝ่ามือทั้งสองฝั่ง นะครับในการจับน้ำ ในการจับน้ำ นะครับในการจับน้ำหรือเรียกภาษาบ้านๆเรียกว่าปั้นบอลก็ได้ ปั้นลูกบอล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  เป็นกลมๆนะครับฝ่ามือของคุณก็จะปั้นลูกบอลเป็นกลมๆปั้นลูกบอลเป็นกลมๆ แบบนี้ก็ได้หรือคุณจะ ผลักแขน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  แบบนี้ก็ได้ นะครับ ประมาณนี้นะครับจะปั้นลูกบอลหรือจะผลักแขนไปซ้ายขวาก็ได้นะครับทำได้จริงๆอ่ะทำท่าอะไรก็ได้ในการ balance ตัวเองแต่ผมจะสอนแค่2อย่างก็คือปั้นลูกบอลกับผลักแขนนะครับขามี3อย่างทบทวน เตะขาถีบขา วนขาโอเคไหมเราไปดูในน้ำกันดีกว่าตามมาเลย สำหรับใครนะครับที่เพิ่งฝึกนะครับผมแนะนำว่าคุณจะต้องอยู่บริเวณขอบสระก่อนนะครับจับขอบสระแบบนี้นะครับแล้วก็เริ่มวิธีแรกเลยนะครับคือการเตะขาแบบแนวดิ่งอ่ะผมเตะขาอยู่ลองดูได้เลย นี่เตะขาแบบแนวดิ่ง เห็นขาผมไหม แล้วคุณค่อยๆปล่อยมือทีละข้าง นี่ปล่อยมือทีละข้างยังอยู่ปล่อยสองข้างยังอยู่จมแล้วจมแล้วเตะแรงๆหน่อยเตะแรงๆหน่อยเตะแรงๆหน่อยแล้วก็จับนะครับถ้าคุณเมื่อยคุณก็จับนะครับ อีกรอบนะเตะขาไปก่อน เตะให้ลอยค่อยๆปล่อยแขนทีละข้างปล่อยมือทีละข้าง นะครับแล้วก็ปล่อยข้างหนึ่งเตะรัวๆเลยพอจะจมเสร็จจับ นะครับโอเค แบบนี้เนาะนะครับหรือจะเป็นการใช้อุปกรณ์เสริมนะครับถ้าคุณมีโฟม นี่เลยใช้อุปกรณ์เสริมได้นะครับคุณให้คุณกอดโฟมโดยให้ส่วนเว้าตรงนี้ให้อยู่ตรงคางของคุณ ตรงคางนี้ นะครับแบบนี้นะแล้วมือข้างนี้จับไว้กอดชิดหน้าอกนะครับ มืออีกข้างหนึ่งจับขอบสระไว้แล้วคุณก็ลองเตะขาดูเตะขาเตะขาเตะขาเอาค่อยๆปล่อย เห็นไหมลอยดีกว่าเดิมนะครับมันจะไม่ panic มันจะไม่กลัว เห็นไหมลอยดีกว่าเดิมเห็นไหม แล้วคุณเหนื่อยคุณก็จับนะครับได้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น noodle โฟมแล้วก็เป็น pull buoy นะครับสามารถเป็นอุปกรณ์ช่วยคุณได้ทั้ง3อย่างเลยนะครับคุณจะใช้อะไรก็ได้เนาะต่อมาการถีบขาเมื่อกี้สอนการเตะใช่ไหมต่อไปการถีบดูนะครับ ผมจะไปสาธิตกลางน้ำแล้วนะครับถือว่าทุกคนเข้าใจแล้วว่าอุปกรณ์ช่วยเหลือยังไงจับขอบสระค่อยๆปล่อยยังไงต่อไปคือการสาธิตนะ ผมจะถีบขาทีละข้างดูนะผมกอดอกไว้เลย ถีบซ้ายถีบขวาถีบซ้ายถีบขวาถีบซ้ายถีบขวา โอ้ยสบายจัง เห็นไหม ถีบซ้ายถีบขวาถีบซ้ายถีบขวาถีบซ้ายถีบขวา ถีบขากบพร้อมกันสองข้างถีบรวบ ถีบรวบถีบรวบถีบรวบ ถีบรวบเนี่ยนะ ลอยสบายสบายอยู่แล้วนะครับโอเคนะครับวิธีแรกเตะขาวิธีสองถีบขาวิธีสามวนขา มาดูกันนะครับขาขวาวนไปทางขวาขาซ้ายวนไปทางซ้ายนะดูนะ นี่ลอยได้เหมือนกัน วนขา แต่วนขาแต่การวนขาเนี่ย คุณจะต้องอะไร คุณจะต้องใช้มือประคองนิดนึง ผมว่าวนขามันจะยากกว่านิดนึง นะครับก็ต้องใช้มือประคองหน่อยนะครับ โอเคนะ ประมาณนี้3วิธีสำหรับขา ต่อมาเอาแขนมารวมด้วยเลยผมจะใช้วิธีการถีบขาเพราะว่าผมถีบขาถนัดที่สุดนะครับและบวกกับการใช้มือใช้แขน มือกับแขนผมจะปั้นลูกบอลดูนะ ถีบซ้ายถีบขวาปั้นลูกบอล ถีบซ้ายถีบขวาปั้นลูกบอล โอ้ยลอยดีจังเลย ถีบซ้ายถีบขวาปั้นลูกบอล ถีบซ้ายถีบขวาปั้นลูกบอล โอ้โห ลอยได้นานมากท่านี้ไม่เหนื่อยด้วย นะครับเพราะว่า balance ดีการทรงตัวดีนะครับ ถีบซ้ายถีบขวาปั้นลูกบอล ปั้นลูกบอลใช่ไหมต่อไปลองผลักมือสิผลักซ้ายผลักขวา ผลักซ้ายผลักขวา หรือจะกดลงไปข้างล่างก็ได้กดซ้ายกดขวาก็ได้ ถีบขาซ้ายผลักมือซ้ายถีบขาขวาผลักมือขวา ถีบซ้ายผลักซ้ายถีบขวาผลักขวา หรือจะเรียกว่ากดก็ได้ถีบซ้ายกดซ้ายถีบขวากดขวานะครับมือก็ไปตามขาเลย โอ้ลอยได้ตลอดอ่ะ
ครับหลังจากที่นักเรียนนะครับลอยตัวแนวดิ่งนะครับ ในท่าที่ถีบในน้ำนะครับถีบซ้ายขวาซ้ายขวานะครับถีบไปเรื่อยๆนะครับท่านี้นะครับนักเรียนก็จะประคองตัวอยู่ได้นานเหมือนกันนะครับ แต่ถ้านักเรียนนะครับ เริ่มเมื่อยนะครับ ก็นักเรียนก็กลับมาขอบจับมาขอบสระเหมือนเดิมนะครับมาจับขอบสระเหมือนเดิมนะครับ นักเรียนก็จะหายเมื่อย พอเวลานักเรียนหายเมื่อยเสร็จแล้วนักเรียนก็ออกไปทำอีกทำเป็นยกเหมือนเดิมครับ ยกละ10 15นาที10 ครั้ง 15 ครั้งก็ได้นะครับ อย่าลืมไปทำกันนะครับทำบ่อยๆนะครับมันจะได้ แข็งแรงและว่ายน้ำเก่งขึ้นนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ